เฮาเป็นลูกชาวนามื้อนี้เอื้อยสิพาเลาะทงเลาะทาไปหาแนวกิน
มันสิมีอีหยังกินอยู่ในทงในทาหั่นน่ะจะเบิ่งการแต่งตัวน้องจะดูนี่
จีจี
จีอีหยังละเอีย
จี่โป่ม
วาย มันสิมีให้เฮาอยู่บ่
ก็มีแล้วเนาะเมื่อคืนนี่เอื้อยไปจองไว้แล้ว
เฮ้ยเจะกับผลึกเนาะ
ไป
ย่านบ่ได้บ่คือย่านมันเบิด
อีมันหลายอยู่
บ่
พาไปเบิ่ง
มันแม่นอยู่บ่เอาเลย โครงการนี่ ลักษณะโครงการโครงงานของเจ้านี่เบิ่งแล้วนี่พ่อผู้ใหญ่ว่ามันทรงสิบ่ผ่านนะ
เซ็นให้ผมนะครับ ผมมีความตั้งใจ กับโครงการนี้หลายอีหลีครับ
เจ้าตั้งใจปานนั้นบ่ได้เอาเลยโครงกับโครงการนี่แม่นบ่
ผมนอนบ่หลับเลยครับคันบ่ได้พยาบาลบ่เซ็น
เส้นนี่ก็เส้นมันก็เข้าใจอยู่ดอกเอาลุยเข้าใจไทบ้านเฮาอยู่ดอก เข้าใจเอาลุยในการที่จะเฮ็ดอยากพัฒนาอยากอันนี้ในชุมชนในพื้นที่เฮาน่ะ แต่ความเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่มันคิดแล้ว ที่ถ่วนต้องตีตองพอสมควรเด้ พ่อผู้ใหญ่บ้านคิดว่าในอนาคตข้างหน้าย่านมันมีปัญหาโครงการนี้ ทรงสิบ่ผ่านเด้ เอาลุยเบิ่งแล้วนี่ทรงสิบ่ผ่านดอก
ก็เซ็นให้ผมนะครับ
เซ็นบ่ได้ดอกเอาลุยเซ็นบ่ได้บ่ผ่าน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 ดอก
โอ้เนาะ ปลาน้ำปลาหยัง เฮ้ย เมื่อยกับเมื่อยฮ้อนกับฮ้อน ไปคว้างกับปอมกับปลอกับบ่ได้มื้อนั้น มื้อก่อนนี่ก็ ไปขุดจี่โป่มแม่งกินู่นก็ยังบ่ได้มื้อนี้มาแก้ตัว หา จี่โป่มเป็นได้มีบ่ตัว
มี แถวนี่ ผมใส่เครื่องสแกนมาหมดแล้ว
บ้าหมอนี่แน่นอน สมเป็นลูกน้องมือขวา ตัวใส่ระบบใดสแกน
ระบบ 4G
แม่นบ่
แม่น
ถือว่าบ่ผ่านยังบกพร่องทางเทคนิค
เอา
นี่ จบยากเถอะละ 5G สแกนหา
มันมีหยังล่ะ
5G มันบ่
แม่น
เบิ่งสิอธิบายให้ฟัง1จีนู่น
ห่วย
2 จี่โป่ม
ไป
3 จีซ้อน
ห่วย
4 จีนาย
ฮือ
5สำคัญสุด
อิหยังล่ะ
จีเขียด
วายมันมาแต่ไหนล่ะ
แหมเขามันเป็นระบบใหม่ 5G สุดท้ายจีเขียด นี่บ่น้อจี่โป่มเฮาบ่เหรอ ไป หาเบิ่ง
เฮาอีหยังดอกหมานี่ เฮาดีให้
เฮาจังได้เบิ่งแต่งตัวแหม
แต่คนสวยเนาะ
ห่วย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 
อีหยังเอี้ย
ขวยจี่โป่มขวยจี่โป่มเฮาแหม
ใส่
ซุ่มนั่นเอาเนี่ยไปเร็วๆบ่ได้ต้องไปจับจอง
หวยหนึ่ง อันที่สามหวยหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาเสียม เขาได้เบิดแล้วหาไปเบิดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาหมองคุณพร้อมหมองพี่พร้อมหลายๆหมอง หาได้หลายเอาเสียมมาขุดเอา มือแรง
มันหลีมันหลีขวยจี่โป่ม
เดี๋ยว ใส่ขวยจี่โป่ม
นี่เด้
เอา ของซุมเฮาแม่นบ่
เออ
เฮาหาเห็นก่อน
แม่น
บ่แม่น ข่อยมาจองไว้แต่เมื่อคืนนี่แล้ว
เออ
มันบ่แม่นนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เขียนเลยเขียนซื้อไว้เขียนซื้อไว้
บอยไม้แล้วไม้แล้วบ่แม่นบ่แม่น
เขียนเองโจโจโจจำปี โจ
จอจำปีจังไหนจอบอยจอบอยจอบอยบอย
เจ้าเฮ็ดแบบนี้
บอยบอยบอย
จะเพื่อจังสี่อ้าย
ของเราเนาะ
ของข่อย
สิของตัวจังไหน
ให้ข่อยมาจองไว้นี่
จังไหนบ่เหรอ
ของเฮาได้นี่น่ะ
นั่น
จอจำปี
แมน
จอบอย
สิหาเรื่องแม่นบ่ไอ้บอย
วาย
เจ้าสิเอาแม่นบ่
พร้อมบ่บ่เหรอ
ครับ
สิเอาแม่นบ่
เอาแล้ว
บ่
สู้เขาสู้เขา
พยาบาลจำมื้อนั้นได้บ่ครับ
มื้อใด
มื้อที่เฮาไปประชุมกัน
เออก็จำได้อยู่มื้อประชุมเมื่อกี้เนี่ย
ผมน่ะ ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้ครับ น้องฝนน่ะ
มื้อนั้นน่ะ คือบ่ได้ลบบ่ลบ
ผมบ่ทันลบอยู่เด้ครับ แม่ผู้ใหญ่อยู่ไสน้อ
เอาสิซะมัน เอาลุยมันก็พอคุยกันได้อยู่ดอกนะ เรื่องโครงการว่าเส้นมันก็บ่เส้นได้อยู่ดอก แต่ว่า นั่นน่ะลบออกเด้อลบออกนี่เด้อ
คันพยาบาลเซ็นนี่ผมก็
คลิปนั้นมันสำคัญเดะลบซะลบซะลบซะ
อาจจะ
เออเดี๋ยวไอ้เซ็นมันบ่ยากดอกนะ เนาะเนาะเออเอาจังได๋ก็ สิเซ็นให้อยู่ดอกเอาโครงการนี่ก็พอผู้ใหญ่ว่ามันก็พอผ่านอยู่ดอก คันเซ็นแล้วก็แต่ว่าก็เฮ็ด ให้ไปนำกันพิจารณานำกันเด้อเออมีคำแนะนำอิหยังก็ให้มันถูกต้องหั่นละ ถ้ามีหยังก็พอผู้ใหญ่ก็สิเบิ่งนำอยู่ดอกเอาเซ็นก็เซ็น โอ้ยเนาะ
ห่วยท่าบ่ดีแล้ว หัวหน้าถ่ายอยู่นี่เด้อข้อยไปบอกพ่อข่อยก่อนเด้อ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
เอาบักอันนี้เอาเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น มึงเป็นน้ำมึงล่ะมึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้มันก็จะส่งไก่กันแถได้เฮาเนี่ย
อันมีเขาเจ้ามีเรื่องกันครับ
ไผด้วยนี่มีเรื่อง
ไทบ้านเฮานี่แหละครับ
ไทบ้านเฮาเขาเป็นหยัง
ครับ เขาสิตีกันครับ
สิตีกันสิฆ่ากันพุ่นน่ะ
ครับ
เอาสิใส่นั่งนั่นมึงไปก่อนเร็วมึงไปห้ามเขาไปก่อนเดี๋ยวพ่อสิตามไปเดี๋ยวไปใส่เกลือแป๊บเดียว
ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่
ไปถ่ายอยู่พุ่นเลยน้ำก่อนเลยนะ
ว่ากันอยู่ป่า
มึงไปก่อนมึงเฝ้าไปก่อน ได้จังสิได้แม่บอกลูกไส้ ได้ใจพ่อมัน
บ้าลูกพยาบาลขึ้นได้การแต่วะ
เขาเท่าว่าเอาลุยลูกต้นล้นบ่ไก่ไม่ดอก
วาย ลูกไม่ล้นบ่ไก่ต้น
วาย แบบผู้ใหญ่บ้านเบาโตด เนาะ
กระสันผมไปก็นะครับ
ฮะ บ่ไปน้ำกันวะ
ผมบ่ได้ไปน้ำนี่ครับ
เอ้าเจ้าสิบ่ได้ไปน้ำวะ
ผมสิมาทำการเปิดร้านตามอุดมการณ์ของผม
โอ้สิเฝ้าเพชรโครงการของเจ้าของนี่ว่าเท่าไป
ครับผม
เอา
อันว่าแต่ว่า น้องฝนเป็นยังไงครับ
โอ้ยบอกว่าที่เตี๋ย ไป เฝ้าไปเดี๋ยวจังมากันโอ้สิเฝ้าไปทางนี้กันเลยจะพอกันเด้อ
ของเฮา
ของไทยคอยได้นี่ของเอื้อยคอย
แมน
ของเฮาคักนี่
ของคอย
ของเฮา
ของไทยคอยเบิ่งดูนี่จือนี่น่ะ
ของเฮา
ของคอย
ของเฮา
ไอ้บอยของคอย
ของเฮานี่น่ะ
ของซุ้มคอยไม่เจ้านี่สิมาเทียงกันจังใดถ้าคอยมาจองไว้แต่มือคืนพุ่นน่ะ
นี่ของเฮานี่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 
ของข่อยนี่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 
สู่เขาเอื้อยสู่
ของเฮาของเฮา
ของเฮานี่น่ะ
ของเฮา นี่มีใบขาวนี่ใบขาวนี่สามใบนี่
บ่มีแล้วนี่นี่นี่
มันบ่มีดอกมีแต่ จอจำปีนี่
โอ้ยของเฮา
จ้าของข่อยเนี่ยของข่อยเนี่ยของข่อย
มาเร็วมาเร็วหัวหน้า
ไหนเป็นไหน
ไปเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมา
เพิ่นมาไป
กำลังย่างมา
มาใส่แล้ว
บ่ต้องเลยบ่ต้องเลยบ่ต้องนอกเรื่องเลยนี่ของข่อยนี่ของข่อยนี่
ตัวไม้ตัวใดไว้
อันสามอันนี้แหละ
นั่น
โอ้ยอยู่ดีๆก็สิฆ่ากันเทกันที่บ้านเฮานี่มันอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ ปอล้อมันอยู่ไสล่ะที่บ้านเฮาน่ะ โอ้ยอยู่ดีๆก็สิฆ่ากันแกล้งกันที่บ้านเฮาอยู่ ต้องให้สมานสามัคคีกันตัว จังได๋ก็ได้นี่โอ้ยลูกบ้านสีกากันแข่งกันสูเป็นหยังอยู่นี่เดี๋ยวใจเย็นๆพากันเป็นหยัง
ฟังเด้อพ่อผู้ใหญ่
ว่าจังไหน
เนี่ยจอนี่มีซื้อจอนี่จอนี่จำปี
แมน
จำปี จำปีแมนจอจำปีนี่แมน
มันบ่ได้มีแต่จอจำปีท่านผู้ใหญ่
ฮะ
มันมีจอบอยก็มี
ซื้อทั้งไหนเดี๋ยวนี้มีจอบอยด้วยนี่
จอบอย
มันบ่แม่นดอก
เบิ้งข่อยนี่เบิ้งนี่มองนี่อันนี้อันนี้นี่กลุ่มนี่กลุ่มนี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เออ
จอจาน
นี่กับของข่อย
โอ้ย
เนี่ยของข่อยนี่นะ
มันผิดกันย้อนจังสิบ่สูมันเป็นอิหยังกันกระดกกระเดียเธอด้วยนี่มันพอคุยกันได้อยู่นะเรื่องซ้ำนี่
บ่
ฮะ
คุยกันบ่ได้
บ่ได้ติเดี๋ยวนี้
บ่ได้
อันจอบอยนี่มันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้อันจอบอย
มีจอบอย
เขียนไว้บ่ได้จอบอย
จอจำปี
เอออันนี้ก็สิพ่อเข้าใจอยู่จอจำปีนี่แต่ว่าจอบอยนี่เขียนจังไหนก็เดี๋ยวนี้เป็นจอบอยเดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่มองนี่ละมองนี่ละ
จอบอยปะปะละ
ก็จ่อบ่อยเลยดิสามอันนี้
ตกลงสูยากหยังกันน้ำเอียงนี่เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้พากันเป็นหยัง
แย่งขวยจี่โป่ม
ว้าย